สวัสดีครับ วันนี้เราก็มายามลอบกันเช่นเดิมนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า หมอกลงบางๆครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา เดี๋ยววันนี้เรามายามลอบกันนะครับ จุดเดิม นี่ครับ จุดที่เราใส่ลอบเอาไว้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ หมางูยวะนี่ เออหน่อยหนึ่ง
โอ้ปูไก่เอ้ย
เยอะอยู่
ปูนี่ลูกเอ้ย อ้วน เออเอาปูนี่เอา เบิดปลาได้ปูแล้ว
นี่ครับ ผลงาน
ปูเยอะ
ปลาน้อยปูน้อย เดี๋ยวเทใส่ ถังก่อนครับ ผลงานของเราเช้านี้ครับ มีแต่ปูกับหอย ปลาไม่ค่อยมีเลย นี่ครับปู
ไปแล้วนู่น
ครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะครับ